สวัสดีค่ะในจากเพจคนใจหมาวันนี้เรามาอัปเดตน้องไม้นะเด็กชายไม้ที่ว่ามาพร้อมกับอาการก้าวร้าว หนึ่งอย่างที่เจ้าของอยากให้แก้ให้เลยเนี่ยก็คือเรื่องเดินตามสายจูงนะคะ ก่อนที่เจ้าของจะส่งไม้มาเรียนกับแนทเนี่ยเขามีคุณครูไปสอนที่บ้านเขาแล้วสองครั้ง ซึ่งทั้งสองครั้งเนี่ยคุณครูสอนให้เจ้าของเอ่อไม่แน่ใจว่าจับสายสั้นหรือเปล่านะแต่คือสอนให้หมาเดินข้างลำตัวคือเดินชิดนั่นแหละเออซึ่งวิดีโอที่เจ้าของส่งมาให้แนทดูเนี่ยก็คือครั้งที่สองที่มีการเดิน ซึ่งหมาเดินดูดีเลยดูแบบโอเคอ่ะไม่ไม่มีบังคับไม่มีอะไร แต่พอเดินครบประมาณสองรอบอะไรเงี้ย พอเจ้าของปิดโทรศัพท์ปุ๊บหมาฉกเจ้าของทันที นะคะเจ้าของก็งงว่าเฮ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมันมากัดเราอะไรเงี้ยแนทก็มองว่าบางทีแล้วมันคือแรงกดดันที่เราบังคับให้เขาเดินข้างลำตัวเราเนกอะไหมพอหมาเขารู้สึกหงุดหงิดแบบ เหมือนเขาอยากจะไปเขาก็ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องอยู่ข้างๆตัวเราอย่างเดียวสุดท้ายหมาทนไม่ไหวหมาก็ฉกเจ้าของเพื่อให้รู้ว่าพอได้แล้วไม่เอาแล้วไม่สนุกอะไรประมาณนี้เนาะ มันเป็นอาการที่หมาเรียนรู้จากพฤติกรรมเก่าจากประสบการณ์เก่าเขามาก่อนว่าถ้าเกิดเขาไม่พอใจอะไรถ้าเขาต้องการให้ใครมีระยะห่างกับเขาต้องการให้ใครปล่อยเขาไปคืออย่ามายุ่งกับเขาอย่ามากดดันเขาอะไรเงี้ยเขาจะใช้ความก้าวร้าวเข้ามานะคะทีนี้เนี่ยอาทิตย์แรกที่ไม้มาอยู่เนี่ยนี่ก็น่าจะยังไม่ถึงอาทิตย์เนาะ จะมีเสียงลมดังนิดนึงนะคะ เออเราก็ใส่สายจูงยาวกับน้องไม้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม เมตรตลอดเวลาคือเราจะไม่จับสายสั้นเลยเพื่อที่ให้ไม้เรียนรู้ว่าคนจะไม่เข้าใกล้เขาเนาะเราทิ้งระยะห่างให้เขาถ้าเขาอยากเล่นเขาเข้ามาเองอย่างที่วิดีโอเก่าๆสองอันที่โพสต์ไปนะคะว่าเขาเลือกที่จะเดินเข้ามาหาเรา เนาะทีเนี้ยแนทก็เริ่มบทเรียนถัดไปและก็คือสอนให้ไม้เรียนรู้ว่าการเดินสายจูงกับคนเนี่ยไม่ควรจะลาก เนาะแล้วก็คนสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันคือหน้าที่ของไม้ที่จะต้องคอยดูคนเองว่าคนจะเลี้ยวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่คือเหมือนหมาทั่วไปแหละพอออกมาข้างนอกปุ๊บสิ่งที่ไม้สนใจคือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างยกเว้นคนที่จับสายจูงนางนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีการกระตุกสายจูงไม้ซึ่งถามว่ากระตุกแรงไหมมันก็เป็นแรงปกติที่เนี่ยทำกับหมาปกตินะคือก็ไม่ได้แรงขนาดแบบโหคอหลุดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ไม่ใช่แค่แบบจึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยเออทีเนี้ยกระตุกสองสามครั้งแรกเห็นอาการเลยว่าไม้มีความกดดันและนี่ขนาดใส่สายจูงยาวเนาะเขาเดินเข้ามาหาคน แต่ อาการที่เขาเดินเข้ามาเนี่ยเราพอจะเดาได้เลยว่า มันเดินพร้อมมาที่จะฉกนะคะเพราะตาเตออะไรภาษากายทุกอย่างบอกหมดเลยว่าเขาพร้อมกัดเนาะแต่เราก็ดุเขาก่อนเลยว่าเฮ้ยอย่านะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็สอนให้เขารู้ว่าการที่คุณ มีพฤติกรรมก้าวร้าวออกมา คุณไม่ได้อะไรนะเว้ย คือฉันก็ไม่หยุดฝึกนะ ฉันก็ยังเดินกับแกต่อ ฉันก็ยังกระตุกต่อนะ ถ้าคุณทำผิด ฉันก็กระตุก ถ้าคุณไม่ทำผิดมันก็ไม่มีอะไรนึกออกไหมมันเป็นการให้ผลกระทบกับหมานะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าวิธีการฝึกของแนทเนี่ย แนทไม่บังคับให้หมาทำอะไร ถ้าหมาไม่อยากเดินข้างๆแนทก็ไม่ต้องเดิน แล้วก็ไม่ว่ากันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสอนให้เขาเรียนรู้ว่าทุกพฤติกรรมของเขาทุกการกระทำของเขาเนี่ยมันมีผลกระทบที่ตามมานะคะ ทั้งบวกและลบ แล้วสุดท้ายให้หมาเป็นคนเลือกเองว่าเขาจะเอาพฤติกรรมไหนนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะถ่ายวิดีโอน้องไม้ให้ดูนะคะว่า สิ่งที่เราฝึกกับเขามาช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไรมั่ง เรายังไม่ได้หมาที่เดินข้างลำตัว เพราะอย่างที่บอกหมาไม่จำเป็นต้องเดินข้างลำตัวแล้วเขาไม่พร้อมนะคะ แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะลากแนทเนาะ ทีเนี้ยแนทมีคำสั่งคำว่า let's go คือเวลาแนทเปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศทางไปอีกด้านหนึ่งอะไรเงี้ยแนทก็จะบอกเขาว่าไปเดินไปอีกทางนึงกันเถอะอะไรเงี้ย แล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีแรงกระตุกเข้ามานะคะ เพื่อให้หมาเรียนรู้ว่าโอ๊ยโอเค ถ้ารู้สึกแบบนี้เขาก็ต้องเหมือนดึงสติเขากลับมาอะไรประมาณเนี้ย อ่า นี่น้องไม้นะคะ ก็สายจูง สาม เมตร เขาใส่เป็นสายจูงแบบ slip leash หรือเป็นเชือกกระตุก เพราะฉะนั้นถ้าเวลากระตุกปุ๊บ เขาก็จะรู้สึกเห็นไหมแล้วเขาก็จะเดินมา เก่งมาก ทีเนี้ยเขาเดินเข้ามาใกล้ๆนะก็เฉยๆนะก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าเขาอยากจะเดินมาใกล้ๆแล้วเขาจะถอยออกไปนะก็ไม่ว่าเหมือนกันนึกออกไหมเพราะเราสอนให้เขาเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้ารู้สึกกดดันคุณไปจากเราได้ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างๆเรา เก่งมากครับ Come on, let's go. เก่งมาก ตอนนี้ไม้เดินนำหน้าแนนนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาเดินได้และไม่สนใจอะไรไม่ว่าอะไร แต่สังเกตนะว่าที่เขาเดินนำหน้าได้เนี่ยแต่สายจูงมันหย่อน แล้วก็สังเกตนะว่าไม้มองขาในตลอดเวลา คือหันมาเช็คตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันกำลังจะเปลี่ยนเลนหรือเปล่าว่าไอเนี่ยเขาไม่สนใจนั่นแหละนะก็จะทำหน้าที่กระตุกปุ๊บ come on let's go เก่งมากครับ เก่งมาก Come on. Nice. Good job. Yay. Good dog. เนี่ยเราก็จะสอนเขาแหละว่าเฮ้ยอยากทำอะไรก็ทำเว้ย ชีวิตนี้ แต่จงจำไว้นะว่าทุกการกระทำของคุณมีผลกระทบที่ตามมาเห็นไหมซึ่งผลกระทบถ้าเราให้อย่างชัดเจนให้อย่างถูกต้อง ให้อย่างสม่ำเสมอ มันจะเป็นอะไรที่เข้าใจกับหมาค่ะ เขาก็จะรู้ว่าอะไรเขาทำได้อะไรเขาทำไม่ได้ แล้วพอเขาไม่สับสนเนี่ย ความไว้วางใจระหว่างเรากับเขามันก็จะมีขึ้นมาเนี่ยไหมเหมือนแบบโอ้ในที่สุดเธอก็สื่อสารกับฉันรู้เรื่องในที่สุดเธอก็คุยภาษาเดียวกับฉันอะไรอย่างเงี้ย เออ สำหรับหมาที่ขี้กลัวเราอยากให้เขาดมเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นไม้มาที่นี่อยากดมอะไรดมเลยไม่ว่ากัน แต่ทุกอย่างถ้าเขามีดมแล้วเขามีการดึงกระชากสายจูงได้ปุ๊บเมื่อนั้นนายกระตกสายจูงทันทีตอนนี้เริ่มดึงแล้ว นายก็จะกระตกกลับมา เก่งครับ เป็นวันแรกนี่มันชาร์จขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้หลายๆคนพอจะดูออกนะคะว่าการเดินตามสายจูงจริงๆแล้วอ่ะมันมีมากกว่าการที่สอนให้หมาเดินข้างๆเราหมาทุกตัวเดินแต่ละแบบวิธีสอนไม่เหมือนกันเพราะเขามาพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะคะ แต่ทุกอย่างกฎระเบียบที่เราให้เขาต้องชัดเจน และต้องทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้หมาเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแม่ เอ้ยไม้เรียกผิดตัว <laughs> เก่งครับ